ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่ EQ Shop นะครับ วันนี้เราติดตั้งกล่อง Ultra Boost นะครับ ในรถ อะไรวะ Revo
โอ้
Rocco สองจุดแปด สีเขียวเขียวใหม่อ่ะ เขียวขี้ม้า เขาเรียกเขียวขี้ม้าหรือเปล่าไม่รู้นะ
เขียวเขียวทหาร
เออเขียวทหารนะ แล้วก็เป็นกล่อง Ultra Boost นะ เดี๋ยวให้ดูกล่อง Ultra Boost ไอ อาร์ นะครับ ถูกออกแบบมาเพื่ออ่ารถที่เป็นหัวฉีด ไอ อาร์ โดยเฉพาะก็คือ Revo ปี สองพันยี่สิบ Fortuner สองพันยี่สิบเอ็ด
ให้ดูใหม่ดิ
นี่ ดูทำไมวะพี่
อ้าวรถเพิ่งหกสิบเจ็ดโลเอง
อ๋อเออเนี่ย ลูกค้าเพิ่งไปรับรถมาเมื่อเช้า แล้วก็ขับมาที่ออฟฟิศเลยดูนะฮะ วิ่ง หกสิบเจ็ด กิโล คือเขาคงกลัวมันอืดอะเนาะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่วินัยนะฮะ
รถใหม่มาก
ตอนนี้เราเริ่มจูนกันแล้ว เดี๋ยวให้ดู feel ให้ดู feel ลองรถเดิมก่อนไหม
ลองเริ่มกัน
อันนี้รถเดิมนะครับผม ให้ดู feel รถเดิม ถ้าดูฟิลต้องไปดูที่กล่องฟิลนะครับ เป็นโป๊ะนี่ดูความเร็วค่อยๆขึ้นเฮ้ยความเร็วก็แรงนะ
แรงรุ่นเนี่ย
แต่แรงได้มากกว่านี้
โตโยต้ามันแรงอยู่แล้ว
โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเปิดกล่องเมื่อกี้ความเร็วยี่สิบอ่ะ
ไอ้เซฟ
สิบสี่สิบเหรอ
เออ
เปรียบเทียบความเร็วเท่ากันให้ลูกค้าดู ขอจูนเพิ่มแป๊บนึงนะ นี่เป็นไฟล์เริ่มต้น
รถหลังมาแล้ว
อ่ะ ทีนี้มาดูเปิดกล่องนะครับ อ่ะ ให้ดูเปิดกล่องครับ กดครับผม ดูที่ความเร็วนะครับทุกคน
อุ้ยดึงคนละเรื่อง
เออไม่ดึงคนละอย่างเลยเฟี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
เดี๋ยว
แล้วสังเกตเมื่อกี้เกียร์เปลี่ยนนุ่มเหมือนเดิมไหม
อันนี้กับเมื่อกี้เนี้ยแตกต่างกันอยู่ประมาณสี่สิบแรงม้าเนาะพี่เนาะ
ใช่
เกียร์ออโต้นะอันนี้ถ้าเกียร์ธรรมดาก็แรงกว่านี้แหละ เพราะว่ามันชุดน้ำหนักเฟืองเกียร์มันน้อยกว่า ให้ดูอีกทีนึงคือเดินยาวๆ อันนี้รถเดิมนะเพิ่งออกจากศูนย์เพราะว่าเพิ่งวิ่งมาหกสิบเจ็ดโลลูกค้าคงไม่ได้ไปแต่งตอนไหนหรอก ตอนนี้เพิ่งสิบโมงนะครับสิบโมงเช้า เป็นรถใหม่ล่าสุดเลย
เดิมสนิท
เดิมสนิท เดิมยันท่อ เดิมยันลมยางอะ
นี่มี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 แต่งลมยางด้วย
ใช่
แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดแล้วแล้วเกิดไปเปลี่ยนลมยางลมลมลมยางเก่าต้องเก็บไว้ไหม
ลมไนโตรเจนไง เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้ขึ้นสะพานนะครับ ขึ้นสะพานนะครับ นี่ขึ้นสะพานนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้มาลองให้ดูสั้นๆ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาถ่ายวิดีโอคลิปเลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจติดตั้งก็โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หก นะครับ ทุกรุ่นอะที่เป็นดีเซลนะครับ ในบ้านเราใส่กล่องได้หมดเลย อยากรู้ว่ารถรุ่นนั้นอะที่ใช้อยู่นะครับลูกค้าแรงม้าขึ้นกี่ตัวแรงบิดเท่าไหร่เงี้ยโทรมาถามผมได้เลย ผมรู้ทุกรุ่นแน่นอน ผมตอบได้เพราะว่าขึ้น dyno มาครบหมดแล้วนะครับผม โอเค ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Base Tuner Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมกับพี่วินัยก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ๋อ กล่อง Ultra Boost อะราคา เก้าพันเก้าร้อย สายไฟตรงรุ่นเพิ่ม สามพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเกิดไม่อยากตัดต่อสายไฟ
ใช่รุ่นรุ่นนี้ด้วย
แต่ถ้าเกิดว่า ไอ อาร์ เนี่ย ที่เป็น สองพันยี่สิบ เหมือนรุ่นนี้สายไฟจะแพงกว่ารุ่นปกติ หนึ่งพัน บาท ก็จะเป็น สี่พันห้าร้อย นะครับ แพงกว่าแค่รุ่นเดียวนอกนั้นก็ สามพันห้าร้อย ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบ เฮ้ย วันนี้ผมมารีวิว ไอ อาร์ นะครับ แล้วรถของพี่ๆที่เป็นรุ่นอื่นจะใส่ไม่ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ ใส่ได้แล้วก็สามารถเพิ่มแรงม้าได้ดีเหมือนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ